สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel นะคะ พี่น้องจ๋าหรือว่าน้องหวึ่งเนาะ วันนี้เช่นเคยนะคะ พี่น้องจ๋าน้องหวึ่งก็มีแนวทางฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ พี่น้องจ๋าฮานอยสูตร1เม็ดเดียวมาแบ่งปันเช่นเคยนะคะ มาดูผลกันนะคะ พี่น้องจ๋ามาดูผลกันนะ น้องหวึ่งก็ให้ไปที่เด่น7เนาะรูด7นะคะ พี่น้องจ๋า พิเศษบนออก57นะคะ57ก็เข้านะคะ พี่น้องจ๋าเข้า75ตัวกลับนะคะ แล้วก็พิเศษล่างออก70 70ก็เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋าส่วน05ก็หลุดไปเนาะ58ก็หลุดนะคะ พี่น้องจ๋านอยปกติเนาะ นอย VIP 77เข้าตรงๆนะคะ พี่น้องจ๋า ส่วนล่าง19ก็หลุดไปค่ะพี่น้องจ๋า สรุปแล้วฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะฮานอยสูตร1เม็ดเดียวเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะของพิเศษนะคะ เข้า57ออก57เข้า75เนาะเข้าตัวกลับนะคะส่วน70เข้าตรงๆนะคะพี่น้องจ๋าส่วน VIP เข้าบน77ตรงๆนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับสูตร1เม็ดเดียวนะคะ เดี๋ยวเรามาตามต่อกันของวันที่23นะคะพี่น้องจ๋า23มิถุนายน2564นะคะ ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะ23มิถุนายน2564นะคะพี่น้องจ๋า ฮานอยสูตร1เม็ดเดียว ฮานอยสูตร1เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า เด่น วิ่งรูด นะคะ ก่อนจะไปชมเราก็มาฟังคำเตือนกันสักนิดนะคะพี่น้องจ๋าคำเตือนตัวเลขเกิดจากการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น มีสติในการรับชมไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดเด็กต่ำกว่า18ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองแนวทางตัวเลขมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะพี่น้องจ๋าวันนี้น้องหวึงก็จะให้ ให้เด่นที่1นะคะพี่น้องจ๋าวิ่งรูด1เม็ดเดียวนะคะพี่น้องจ๋า ก็จะมีนะคะ มี10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะคะพี่น้องจ๋า เดี๋ยวน้องหวึงจะเน้นตัวที่น้องหวึงชอบให้นะคะ เผื่อชอบตรงกันเนาะพี่น้องจ๋า1ที่น้องหวึงชอบนะคะพี่น้องจ๋าก็คือ11 13แล้วก็18นะคะพี่น้องจ๋าใครชอบเหมือนน้องหวึงก็อย่าลืมนะคะไปกลับทุกครั้งนะคะพี่น้องจ๋า ใครชอบก็จดไว้แคปไว้ได้นะคะส่วนใครไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้ค่ะเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะพี่น้องจ๋าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแนวทางก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้องหวึงด้วยนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะพี่น้องจ๋าจะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันเนาะ สุดท้ายนี้น้องหวึงก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะ รวยๆเฮงๆนะคะสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ